เอาแล้วครับโอ้แล้วเก็บน็อกดาวน์ไปคนที่หนึ่งแล้วแล้วทางใหญ่ดีทางฝั่งของ CG คุงจะโดนเก็บน็อกดาวน์หรือไม่กระโดดยิงออกมาในจังหวะนี้เลือดเหลืออยู่ประมาณโอ้โหแล้วชาร์จกันแล้วทางฝั่งโอซาก้าครับโอ้โหแล้วขึ้นมายังไงเนี่ยมีทั้งหน้าและหลังโดนเก็บน็อกดาวน์โอ้โหแล้วสามารถแล้วยังไงทางฝั่งของยิงบูนะเห็นแล้วถือ M79 แล้วเข้ามาโอ้โหแล้วโอ้260 damage เก็บน็อกดาวน์คนที่2ไปได้โอ้แล้วยังไงดีฮะทางฝั่งของหมูดำเข้าด้านหลังฮะโอ้มีคนอ้อมเข้าด้านหลังฮะยังไงดีฮะตัดไปดูทางฝั่งของอีโวนะยังอยู่ดีนะมียิงบูคนเดียวนะโอ้แล้ว M79 มาอีกหนึ่งนะโอ้แล้วตั้งไอวอลกันไปได้นะ
So now we. Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.
โอเคครับผมสวัสดีนะฮะน้องๆทุกคนนะที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะฮะผมก็ เกมที่2ได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะกับ
ลงก่อนเหรอ
แดนชำระบาปนะครับผมตรงนี้นะฮะ
เสียงมีด้วยวะ
โอเคนะทางฝั่งของ EXP นะครับผมลงทางฝั่งของทุ่งหญ้านะครับผมก็ ค่อยๆฟาร์มกันไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าแต่ละตี้เนี่ยลงทางฝั่งของเมืองไหนกันโอ้โหแล้วทางฝั่งของ CG กรุงนะเหมือนมีการปะทะตัดภาพมาเจอพอดีนะฮะเอาแล้วครับโอ้โหแล้วเก็บน็อกดาวน์ไปคนที่หนึ่งแล้วแล้วทางใหญ่ดีทางฝั่งของ CG กรุงจะโดนเก็บน็อกดาวน์หรือไม่กระโดดยิงออกมาในจังหวะนี้เลือดเหลืออยู่ประมาณแค่ 11เท่านั้นครับผมโอ้บอกเลยว่าเจ็บจัดนะในจังหวะนี้ครับผมตัดภาพมาดูทางฝั่งของคนอื่นๆกันบ้างฮะทางฝั่งของ
ทีมสองบิ๊ก ทีมสองกำลังบวกกันอยู่
CG กรุงนะครับผม ไม่มียาปั๊มหรือยังไงทางฝั่งของแม็กนะเก็บทางฝั่งของ 4.0 นะออกจากเกมไปแล้วซ้ำมาทางฝั่งของบอล TH และ RTH ครับผมออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวตัดมาดูว่าเหลือต้า TH คนสุดท้ายครับโหนสลิงหนีออกมาแล้วครับเอาละฮะ สุดยอดไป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  โจโจ เอ้าวัยรุ่นจัดไป
แม่พายเองจ้า
โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณพี่พายนะครับผมเจนจิราสมาธินะขอบคุณพี่พายสุดสวยนะแห่งแคนนักบุญนะสำหรับการสนับสนุน50 wallet เข้ามานะในการที่จะให้ผมไปปล่อยโคนะครับขอบคุณจริงๆน้ำลายไหลแล้ว เอาละตัดภาพมาดูกันต่อนะฮะเราต้องจริงจังก่อนตบหน้าตัวเอง2ทีจริงจังก่อนบิ๊ก เอานะตัดภาพมาดูนะทางฝั่งของ CG ฮะได้ไปทั้งหมด3 kill ฮะต้องบอกเลยว่าน่าจะอิ่มนะถ้าเอาทางฝั่งของตาร่าสังหารมานะฮะแต่ CG กุงเนี่ยเขาแบบเขาตึงอะไรของเขาเพิ่งพันยานะทุกคน ตัดมาดูทางฝั่งของทีมที่3กันนะลงทางฝั่งของโมดเฮาส์นะหรือหมู่บ้านริมน้ำเองนะทางฝั่งของ NB Bang Bang ทีมที่4ฮะมีการปะทะกันหรือนี่นะทางฝั่งของ SL นะครับผม
ทีมสองทีมสองครับทีมสอง
ทีม 2เอาอีกแล้วเหรอฮะ CG อ้าวแล้วโดนตี้ไหนครับทางฝั่งของ CG กุงอูแล้วมีมือที่3ครับโอ้โหแล้ว CG กุงฮะโดนเก็บน็อกดาวน์ที่เรียบร้อยฮะโอ้โหไม่สู้ดีแล้วทางฝั่งของนอนน้อย 100% นะทางฝั่งของจาโม่นะมาเก็บคิวไปได้ เอาแล้วจะทำยังไงดีโอ้แล้วไม่มีปืนรูดด้วยนะฮะโอ้แต่สามารถเก็บน็อกดาวน์ไปได้ทางฝั่งของตะวันนะโดนยิงไล่หลังมาฮะต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของนอนน้อยน่าจะต้องชุบกันก่อนและคุณแม็กฮะจะทำยังไงดีนะตรงนี้นะ M4A1 ของเขานะและ UMP นะครับผม ไม่ค่อยสู้ดีนะฮะระหว่าง2ต่อ4ตรงนี้นะฮะต้องบอกว่านอนน้อยน่าจะเหลือ100น่าจะเหลือครบตี้นะครับผมเอาละต้องมาดูฮะว่านอนน้อยเนี่ยจะล่ายังไงนะครับผมได้ไปแล้ว2 kill นะฮะต้องบอกเลยว่ามันมีการปะทะก็ต้องมีการแบบ มือที่3เข้ามาแจมเป็นเรื่องธรรมดานะฮะทุกคนเอาละนะฮะ ในจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันไปนะทุกคน ว่าทางฝั่งของทีมที่2เนี่ยจะรอดไปได้หรือไม่นะตัดมาดูทางฝั่งของพี่นัทบ้างนะ VG
มีทีมแปดทีมแปด
โอ้โหแล้วชาร์จกันแล้วทางฝั่งโอซาก้าครับโอ้โหแล้วขึ้นมายังไงเนี่ยมีทั้งหน้าและหลังโดนเก็บน้องนะโอ้โหแล้วสามารถยิงสวนไปได้ครับตรงนี้ครับผมโอ้แล้วทางฝั่งของพี่นัทนะครับผมจะซ้ำออกจากเกมโอ้โหแต่วิ่งมาช่วยเพื่อนก่อนครับตรงนี้ ทางฝั่งของ BB Buddy ครับโดนเก็บออกจากเกมไปแล้วทางฝั่งของ GG ก็ได้ kill ไปอีก1 kill ครับเป็น3 kill แล้วตอนนี้ถือว่าสุดยอดมากครับผมเป็นการเข้าชาร์จของทางฝั่งของทีมที่5นะครับผมทำได้สวยครับผม ต้องบอกว่าเป็นการนะฮะเข้าซ้อนกันได้อย่างสวยงามมากฮะตัวคนที่1วิ่งขึ้นมาแล้วก็โดดเข้ามาในเชิงมุมลึกนะฮะแล้วคนที่2วิ่งเข้ามาซ้อนนะโอ้วัยรุ่นจัดไปโชว์โชว์ จัดไป วัยรุ่นจัดไป
บีบีท็อปไฟว์ทั้งใจ
โอ้โหทั้งใจอะครับ มีคนภาคทั้งใจมั่งไหมฮะ ขอบคุณนะฮะมณีสิการนะแสงทองสำหรับ50 wallet นะฮะ BB Toffee ทั้งใจท็อปไฟใช่ไหมผมอ่านผิดผมต้องขออภัยนะฮะทั้งใจผมให้ทั้งใจด้วยเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่างั้นจับภาพให้ดูกันหน่อยดีกว่าครับ BB โอ้ยโอ้บีบีครับทำไมอะครับเลือดหนึ่งคนนะ ไม่ดีแล้วต้องมาภาวนาให้ทางฝั่งของ H&M นะได้ อันดับที่สวยงามนะฮะต้องบอกว่า ตรงนี้นะมีโอ้โหแล้วเจอตัวครับข้างหน้านี้จะทำยังไงดีเห็น2คนแล้วฮะทางฝั่งของท็อปไฟนะครับผมไม่สู้ดีแล้วฮะโอ้โหกางเกงในโผล่ครับในจังหวะนี้ ภาวนาให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับผม โอ้โห เอาละวะ เป็นผมผมก็เคว้งนะในจังหวะนี้เป็นผมผมก็เคว้งนะ เหลือคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวตัดภาพดูกันต่อนะทางฝั่งของบัดดี้นะตรงนี้นะครับผม อ๋อบีบีไม่ใช่บัดดี้ตัดมาดูทางฝั่งของอีวอสกันบ้างครับ MG ลงทางฝั่งของบราซิเลียเลยเมื่อสักครู่นี้ทางฝั่งของ ใครนะทางฝั่งของท็อปไฟนะน่าจะเจออีวอสแน่เลยครับขอให้เลี่ยงการปะทะนะครับผมต้องบอกเลยว่าอันโอ้โหแล้วเหมือนจะมีการปะทะหรือลั่นนะฮะตัดภาพมาดูอย่างรวดเร็วนะเป็นทางฝั่งของ VG นะฮะโอ้โห VG นี่มันเอาแล้วฮะได้ไป4 kill โอซาก้าได้ไป4 kill แล้วนะฮะ ต้องบอกเลยว่าอีวอสอยู่ใกล้ๆนะอย่าให้2ตี้นี้ได้ปะทะกันนะโอ้โหความโอ้มันต้องแบบ ความบรรลัยน่าจะเกิดแน่ๆเลยอะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราค่อยๆจับตาดูกันไปนะต้องบอกว่าตี้ใหญ่ๆละโอ้โหแล้วเอาแล้วครับทางฝั่งของนัททีเฮดครับผมทีม5นะมีการปะทะกันเกิดขึ้นครับผมจัดไปฮะทีม5กำลังบวกกันนะครับผม
ทีมห้าทีมห้า ทีมห้ากำลังบอกกัน
ตี10ด้วย
เอาแล้วครับ ทีม10เป็นทางฝั่งของ EVOS นะครับผมโอ้โหแล้วห่อศพครับห่อศพหายไปแล้วทุกคน
ทีมห้ากับตี10
เอาแล้วฮะโอ้โหแล้วทางฝั่งของ NB นะฮะกับ VG ฮะที่เข้ามาแจมกันน่าจะโดนเก็บน็อกดาวน์ไปนะครับผมแล้วยังไงทางฝั่งของยิงบูนะเห็นแล้วถือ M79 แล้วเข้ามาโอ้โหแล้วโอ้260 damage เก็บน็อกดาวน์คนที่2ไปได้ครับผมเอาแล้วฮะแล้วพยายามจะโอ้แล้วด้านซ้ายสุดครับมีอีกหนึ่งคนนะนาทีเอชครับผมโดนยิงบูโดนเก็บออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วยัด M79 ยัดไปในจังหวะนี้ครับผมได้หรือไม่นะฮะไม่สามารถมองเห็นตัดมาทางฝั่งของแสนดีพยายามจะไปชุบนายห้านะครับผมนายห้ากำลังจะลุกขึ้นนะทางฝั่งของยิงบูฮะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราตัดภาพกลับมานะทางฝั่งของ VG นะจะทำยังไงดีเหลือ3คนนะโอเคแล้วชุบกันขึ้นมาได้ทางฝั่งของโอซาก้าได้ไป5 kill จะโชว์ top form หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกัน ต้องบอกเลยว่าถือระเบิดแล้วครับโอ้โหแล้วยังไงอ้างว้างหมูดำเอายังไงโอ้แล้วระเบิด พยายามดันอะไรดิมบูครับมีการยิง kill เก็บ kill กันไปนะแต่เราขอจับภาพทางนี้กันก่อนทางฝั่งของอ้างว้างโดนเก็บน็อกดาวน์ไปครับโอ้แล้วยังไงดีฮะทางฝั่งของหมูดำเข้าด้านหลังฮะโอ้มีคนอ้อมเข้าด้านหลังฮะยังไงดีฮะเอาแล้วครับทางฝั่งของ
EXP EXP
VG จะช่วยเพื่อนได้โอ้โหแล้ว2คนไม่ไหวทางฝั่งของ EVOS ได้5ครับผมเก็บ kill ยกตี้ของทางฝั่งของ NB และ VG ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ต้องบอกว่า EVOS ก็เจ็บมากเหมือนกันนะฮะสุดยอดเลยฮะตัดภาพมาดูทางฝั่งของ EXP ฮะที่ได้ไปแล้ว1 kill ทางฝั่งของ Dream Blue นะฮะ
ทีมสามพี่บิ๊ก
ทางฝั่งของ NB ฮะจะชาร์จบ้านครับผมยาย่านะฮะวิ่งเข้ามาซ้อนแล้วทางฝั่งของอาร์มตรงนี้นะฮะ
ทีมสามกับทีมสี่
ปาระเบิดไปตัดโอ้โหตัดด้านซ้ายและตัดใต้บันไดนะฮะทางฝั่งของบัตวัดวิ่งมาชิดแล้วโอ้โหเอาแล้ว M79 ยัดเข้าไปฮะโอ้โหแล้วเก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยทางฝั่งของ SL ครับผม เอาแล้ว SL เหลือ2คนจะตั้งรับยังไงครับโอ้แล้วอยู่ทางโอ้ไม่ไหวนะเก็บน็อกดาวน์ไป2คนได้มาสักครู่นี้ทางฝั่งของ NB นะฮะโอ้ต้องบอกว่าน็อกไป2แล้วทีเดียวนะครับผมน่าเสียดายมากๆนะฮะเป็นการตั้งรับที่เสียเปรียบนะทางฝั่งของ SL นะโดนอ้อมบ้านอยู่นะน่าเสียดายจริงๆครับตัดภาพมาดูทางฝั่งของ EXP ต่อนะฮะว่ามีการปะทะกันหรือไม่นะตรงนี้ยังไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะใจเย็นเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะน้องๆทุกคนนะครับผม CG Max ครับผมโอ้วัยรุ่นจัดไปอีกแล้ว โอ้โหโจ โจโจโจ อ่ะ
พี่บิ๊กทั้งใจ
โอ้โหพี่บิ๊กข้างใจโอ้ยตื้อเดือเดือขอเต้นแป๊บหนึ่งนะทุกคนไม่เปิดกล้องแต่เต้นนะครับโชโช โจโจโอ้
ยิงบูสู้สู้จากเอ็มจียายปุ๋ย
โอ้โหขอบคุณยายปุ๋ยสุดสวยนะฮะสำหรับ20 wallet เห็นเพลงมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับถ้า20 wallet ถึง49เนี่ยมันจะเพลงแบบแต่ แบบสวยๆอะหลอมๆอะฮะหลอมๆอะหอมหวานกุ้มกลิ่มอะแต่ถ้า50 wallet ขึ้นไปมันจะจัดไปวัยรุ่นอะแบบวัยรุ่นอะครับแบบกำลังเดือดอะครับจัดไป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  มันก็จะแบบคนละแบบนะขอบคุณพี่อาร์ตนะครับผม222 wallet นะฮะแล้วก็สุพิศลาวังศรีนะ ยายปุ้ยยายปุ๋ยหรือยายปุ้ยนะยายปุ๋ยใช่ไหมครับสุดสวยนะเพิ่มให้นะครับขอบคุณมากๆครับผมสำหรับการ donate นะฮะ donate มาก็ต้องขอบคุณนะฮะมันเป็นค่าข้าวค่าน้ำนะฮะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนการปล่อยโคของพี่นะครับก็ดีใจมากๆเลยของตัวพี่และตัวน้องนะฮะ เอาละทางฝั่งของ EXP ครับผมเขาประจำเลยนะต้องบอกว่าทางฝั่งของ EXP นะฮะก็นี่เป็นเขาประจำของเขาเลยนะฮะใครที่ติดตามการแข่งขันเนี่ย Star League นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแบบ เขานี้ EXP จะเล่นบ่อยมากๆนะครับผมตามดูทางฝั่งของ CG ฮะยังไม่เลือกที่จะเดินวงนะครับผมทีมที่3เขาของ NB ฮะรอบนี้ต้องบอกเลยว่าพยายามจะทำผลงานนะเพื่อที่จะ ลบคำสบประมาทเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ตายออกก่อนเป็นตี้แรกนะครับผม เอานะทางฝั่งของทีมที่6นะนอนน้อยฮะจับภาพนอนน้อยกันมั่งนะใคร FC ทีมไหนก็พิมพ์ชื่อมาได้เลยนะฮะ ค่อยๆดูกันไปฮะ อ้าวแล้วตรงนี้ฮะเป็นที่ที่สมรภูมิเดือดเมื่อสักครู่นะนี้นะครับทางฝั่งของ EVOS และนักบุญและ VG นะที่บวกกันนะครับผมเอาละทีมที่7ครับ UF นะครับผม โอ้แล้วเดินขอบวงเลยนะผมกลัวเขาจะข้ามน้ำยากจังเดี๋ยวเรามาดูวงกันหน่อยนะฮะโอ้วงก็ต้อง ผมบอกเลยว่าวงต้องเข้าบาซิเลียแน่ๆเลยอะครับ ผมว่าโอกาสจบบาซิเลียตรงนี้มีสูงมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าวงมันจะบีบไปไหนเนาะส่วนตัวผมว่ามันคงเข้าบาซิเลียแหละเพราะว่าถึงแม้ว่า โอกาสน้อยที่มันจะเข้าในเมืองอ่ะแต่ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วเราแบ่งเป็น4ส่วนอย่างเงี้ยครับ4ส่วนอย่างเงี้ยส่วนนี้ติดน้ำส่วนนี้ติดน้ำส่วนนี้เมืองส่วนนี้ภูเขาแต่ว่าตรงนี้มันเป็นขอบวงเลส blue zone กับ play zone มันติดกันอ่ะวงมันโอกาสที่มันจะบีบไปส่วนที่มันเป็น วงชิดวงแล้วมันจะยากครับมันจะไม่ชิดกัน3รอบอ่ะนึกออกมา อธิบายมั่วๆซั่วๆไปวงมาเนี่ย ก็บาซิเลีย อธิบายผิดอธิบายถูกก็ไปมันเป็นการคาดเดานะฮะทุกคน เอานะฮะมาดูกันต่อนะฮะทางฝั่งของต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของบัดดี้อยู่ในวงแล้วนะฮะ
อ่า ที่แสนดีอ่ะบิ๊กกำลังโดนยิงที่10
แสนดีแสนดีแสนดี แสนดีแสนดีฮึบปั๊บปั๊บเอามาฮะทางฝั่งของอีโวสนะจะไปโอ้โหกระตุกอีกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ โจะโจะ ไปวัยรุ่น จัดไป ไม่ใส่ข้อความด้วยนะฮะขอบคุณเจนจิราสมาธิฮะสำหรับ50 wallet นะฮะจัดไปวัยรุ่นนะฮะ เพลงโคตรมันไม่ใช่ว่าผมโจโจเนี่ยผมไม่ได้เต้นนะ ควงเอว360องศาครับทุกคนเมื่อสักครู่นี้ เอานะฮะทางฝั่งของยิงบูนะฮะหูยิงบูเหมือนจะเฝ้าฮะเฝ้าตัวที่จะเข้าขอบวงนะฮะตรงนี้ทางฝั่งของบัตบาสฮะมีการเก็บคิวกันนะผมที่12นะฮะตัดภาพไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะทางฝั่งของบางประกงนะฮะ
ที่ 12ที่ 12 ที่ 12กำลังโดนยิง
ทีมสามทีม
เอาแล้วครับทางฝั่งของบางประกงนะที่เลือกที่จะเข้ามาหาทางฝั่งของทีมที่3เองนะครับผม โอ้โหวงอยู่ไกลมากครับทางฝั่งของ NB นะฮะไกลเลยครับไกลเลย ยากแล้วอย่างเงี้ย จะมีคนรอต้อนรับหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูโอ้โห position สวยครับฉวยนะฮะเพราะว่าวงมันต้องบีบลงมาตรงนี้แหละมึงจริงๆวงมันต้องมาหาพวกมึงเว้ยไอ้เอ้ยขอโทษครับขอโทษคำหยาบวงต้องลงมาหา CG นะครับทุกคน เพราะอะไรเพราะว่าเขาเหลือ2คนไงผมสงสารเขาวงลงไปเถอะไป เดี๋ยวผมซื้อวงให้เดี๋ยวผม donate ซื้อวงแป๊บนึง นอนน้อย 100% นะทางฝั่งของจาโม่นะตอนนี้นะผม หรือว่าแจมโอก็ไม่รู้ทางฝั่งเอฟบัวมีการยิงฮะจัดไปเต้นอีกแล้วกูเอาละทางฝั่งของอีโวนะโดนเคาะไปแล้วในจังหวะนี้จะทำยังไงดิ เอาละโอ้ต้องใช้ เฮ้ยล้มเหรอ
FC EXP X เพนกวินครับจากบาสไง
ทีมเก้าทีมเก้า
ขอบคุณคุณบาสครับแป๊บนึงนะฮะ โอ้แล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่นะใครวิ่งมา โอ้ต้ายังทำ position ได้แล้ววงมาแล้วฮะอ้าวโอ้แล้ววงลงไปจริงๆฮะทุกคนวงลงไปหา CG อยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็ต้อง move อยู่ดีนะทุกคนเนาะ
ทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งฮะทางฝั่งของ EXP ยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะ เอาแล้วฮะโอ้เป็นทางฝั่งของ EXP นะเมื่อสักครู่นี้นะที่โดนเคาะมานะครับผมทางฝั่งของหอยสังฮะโอ้แล้วโอ้แบงค์แบงค์นะฮะสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องครับผมเก็บนอนน้อย 100% นะครับผมทางฝั่งของจาโม่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูเลยใช่ฮะจาโม่โดนเก็บออกจากเกมไปแล้วนะแล้วพยายามจะโยนระเบิดมานะฮะเพื่อที่จะแย่งชิงสมรภูมิรบตรงนี้นะครับผม
ทีมหนึ่งกำลังยิงกัน
แล้วขอเข้าไปดิก็มาดิครับเอบูก็บอกก็มาดิครับ สายโหดสายโหดยิงเคาะเข้าไปแล้วโอ้แล้วบอกว่าเมื่อกี้นะฮะเห็น M79 ลอยมานะโหดเกิน จับภาพแทบจะไม่ทันเลยนะทุกคนตรงนี้ตัดไปดูทางฝั่งของอีโวนะยังอยู่ดีนะมียิงบูคนเดียวนะโอ้แล้ว M79 มาอีกหนึ่งนะโอ้แล้วตั้งไอวอลกันไปได้นะต้องบอกว่าทักษะนี้ท่านได้แต่ใดมาโอ้แล้ววิ่งฉีกเข้าแล้วก็ฉีกออกโอ้แล้วโดนเก็บน็อกดาวน์ไปได้นะทางฝั่งของยิงบูเอาแล้วฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเพื่อนสามารถช่วยไว้ได้นะทางฝั่งของนายห้าฮะสามารถโอ้แล้วต้องบอกว่ายิงบูเนี่ยพยายามครบ
ทีมเก้าพี่บิ๊ก
position ออกมานะเพื่อให้เพื่อนได้ยิงนะแล้ววิ่งวิ่งในจังหวะนี้จะทำได้หรือไม่นะวิ่ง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 แล้วเป็นนายฮะได้ไป4 kill แล้วทางฝั่งของโอ้โหแล้วบอกเลยว่า 4.0 นะทางฝั่งของตาทีเฮดสามารถเก็บ kill ไปได้เมื่อสักครู่นี้นะได้เป็น2 kill แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเขาเหลือคนเดียวตั้งแต่ต้นเกมนะแต่เขาสามารถทำอันดับให้ทีมได้ครับทุกคนต้องมาลุ้นแล้วฮะทางฝั่งของ อีโวสนะครับผมอุ้ยแล้วอีโวสนายฮาร์ดน็อกดาวไปแล้วครับผมบางปะกงนะ แสนดีจะทำยังไงดีครับผมเอาแล้วฮะ
ทีมสามพี่บิ๊ก
ทางฝั่งของแสนดีนะฮะแล้ววงบีบมาแล้วครับ โจะโจะเอาละเดี๋ยวเรามาให้กำลังใจทางฝั่งของอีโวโอ้แล้วตั้งนะหนึ่ง position นะ
สตรีมเมอร์ซึ้งใจกุอัม
โอ้โห และ NB เฮ้ย โอ้เขาเก็บกันหมดตี้แล้วทุกคนโอ้โหแล้วน็อกดาวน์ไป2นะฮะน็อกดาวน์ไป2แล้วตายไป1เหลือคนเดียวนะฮะ พี่ยาลุกขึ้นมาแล้วนะฮะผมตรงนี้ตั้ง ice wall ฮะหา position ก่อนนะเหลือ10คนสุดท้ายเท่านั้นครับผม EXP โอ๊ตเหลือคนเดียวต้องมาดูแล้วครับว่า EXP กับ EVOS ใครจะทำอันดับได้ดีกว่ากันทุกคนโอ้โหต้องบอกเลยว่าเอาแล้วฮะทางฝั่งของ EVOS โอ้โหแล้วไม่ไหวนะทางบางปะกงนะฮะใช้ลูกซองเก่าของเขานะฮะยิงยัดนะฮะ EVOS ออกจากเกมไปแต่ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของ EVOS เมื่อครู่นี้สามารถเก็บ kill ไปได้เก็บน็อกดาวน์ไปได้1คนก่อนแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็คือ EVOS ยิงกับคนที่2 EVOS นะฮะออกจากเกมไปก่อน EXP 1 อันดับนะฮะแล้วก็ได้ไป6 kill ส่วนทางฝั่งของ EXP นะฮะ ได้ไป2 kill เดี๋ยวเรามาต้องมาดูคะแนนรวมแล้วฮะน่าสนใจครับผมทางฝั่งของ NB Bank Bank ครับตรงนี้นะฮะเห็นแล้วครับผมโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้นะฮะโคตรจะโล่งเลยฮะแล้วตั้ง ice wall สวนไปได้นะครับผมทางฝั่งของพี่ยาจะทำไงฮะทางฝั่งของนักบุญอาร์มนะฮะตรงนี้นะครับผม position ค่อนข้างจะดีแหละ
12กับทีมสาม
เอาละโอ้โหแล้วเป็นนอนน้อยฮะโดนเก็บออกจากเกมเป็น
บวก
double kill ไปแล้วนะครับผมนอนน้อยออกไปเป็นอันดับ3บางปะกงก็ยังอยู่นะอยู่ตรงสะพานตรงนี้นะครับผม เอาแล้วบางปะกงเหลือคนสุดท้ายเท่านั้นแล้วต้านะครับผม 4.0 โดนเก็บออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อย
ทุกทีมสู้สู้
อ๋อทีมใช่ไหม
เอาแล้วครับ
จากแม่พาย
โอ้ขอบคุณแม่พายมากครับขอบคุณจริงๆครับและเหมือนจะโดนชาร์จ3-1ฮะจะทำยังไงดีให้กำลังใจของทางฝั่งของบางปะกงด้วยแล้วกระโดดชาร์จเข้าไปในจังหวะนี้ไม่เก็บโอ้โหไม่สามารถเก็บน็อกดาวน์ไปได้เป็นทางฝั่งของ NB นักบุญนะฮะได้ไปทั้งหมด11 kill ครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกมที่2อันดับ1เป็นทางฝั่งของ NB นักบุญนะฮะ โอ้โหไม่ธรรมดานะทุกคนไม่ธรรมดาจริงๆครับผมตรงนี้บอกเลยว่า11 kill เนี่ย จะสามารถพลิกขึ้นมาทำอันดับให้ clan ได้ดีขึ้นนะฮะอันดับ2เป็นทางฝั่งของบางปะกงนะฮะได้ไป5 kill ครับผมทางฝั่งที่3นะฮะต้องบอกเลยว่า 4.0 เนี่ยเป็นแชมป์ของสัปดาห์ที่แล้วนะ วันนี้มานะฮะเหลือต้า TH คนเดียวนะครับผมแล้วสามารถดึงอันดับให้ทีมได้เป็นอันดับ3นะฮะแล้วก็ได้ไปด้วย2 kill นะฮะต้องบอกเลยว่าขอชมต้า TH มากครับในการเดินเกมนะฮะเดินเกมได้ดีมากนะครับผมจบตามอันดับตรงนี้เลยนะฮะให้น้องๆรับชมกันเดี๋ยวขออนุญาตส่งคะแนนให้ PX ก่อนนะเพื่อคำนวณคะแนนนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูรอดูคะแนนนะครับทุกคนโอ้คะแนนน่าลุ้นมากครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงรอกันนะทุกคน